ครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมาอย่างที่สัญญาครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์วาสนาศรีโสภากราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมขอท่านขยี้อีกทีหนึ่งก็คือวิธีแก้ทุกข์ด้วยสุขแต่คราวนี้เนี่ยเรื่องจิตเป็นเรื่องที่แบบใหญ่มากกว้างมากและก็เข้าใจยากมากด้วยเช่นกันครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ การที่เรามีประเด็นในการพูดคุยว่า เวลามีปัญหา
ครับ
นะคะ ให้แก้ด้วยความสุข
ครับ
เพราะว่า เวลามีปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราเองเนี่ยเราจะทุกข์นะคะ แล้วถ้าเรา เอาความทุกข์เนี่ยไปแก้ปัญหา เราจะกลายเป็นสิงห์รถบรรทุก
สิ่งรถบรรทุก
คือเราจะกลายเป็นคนที่ทุกข์ท่วมทวี สิ่งที่เราควรจะทำก็คือจำประเด็นให้ดี ในแง่ที่ว่าเมื่อมีปัญหาให้แก้ด้วยความสุข
ครับ อื
พอบอกตัวเองอย่างนี้เมื่อไหร่นะคะ
ม
ก็จะไปหาวิธี ฉันทำอย่างไร ฉันจึงไปเป็นคนที่ มีทักษะ
ครับ
ในการสร้างความสุข
โอ้โหอันนี้ชอบมากครับอาจารย์ทักษะในการสร้างความสุข
ค่ะ สำคัญ ทักษะในการสร้างความสุขเนี่ยสำคัญ เพราะว่าถ้าไม่สร้างขึ้นมาทุกคนนะคะ
อืม
กระทบเรื่องดีแป๊บเดียวทุกข์ละ สมมุติว่าเรามีอะไรดีๆสักอย่างอย่างที่ท่านอาจารย์ธวัฒน์ท่านยกตัวอย่าง
ครับ
มีรถคันใหม่
เพิ่งซื้อมาเลยอาจารย์โอ้ย
เพิ่งซื้อมาเลย
ถูกใจมาก
กำลังวิดวิวดีใจสักครู่
เออ ครับ
นะคะ ไปชนตุ้ม
บุบ
คราวนี้เสียเซลล์เลย
เสียเซลล์เลย
ค่ะ ก็เนี่ยเราจะเห็นสภาพความจริงในชีวิตของเรานะคะ
เออ
ฉะนั้นสภาพเหล่านี้เนี่ยมันเตือนเราว่า ทำอย่างไรเราจะเป็นคนที่มีทักษะ
โอ้
ในความสุขสำหรับความจริงที่เราจะต้องเผชิญในหลายๆแง่มุม
ครับ
ฉะนั้น เราอยู่กับโลกวัตถุนะคะทุกวันนี้เรายังต้องกินต้องใช้ต้องมีสิ่งต่างๆ
ครับ
แต่ถามว่าเวลามีแล้วเนี่ย เราได้ใช้วัตถุเนี่ย ประเด็นเดียวในแง่ที่ว่าสร้างความพึงพอใจ
อื
พอไม่มีมันปุ๊บ
ม
ฉันไม่ได้อย่างใจ
คือสร้างความอยากหรือเปล่าอาจารย์
ก็คือสนองความอยาก แต่หลังจากนั้นเนี่ย ความอยากก็กลับมาเคี่ยนตีว่าฉันไม่เคยพอ นะคะ
ต้องมีอีก
ต้องมีอีกเสียหายไม่ได้
และเหนือกว่า
และต้องมีขึ้นไป
อื
แบบที่ไม่รู้จักจบ
มครับ
ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เรายังต้องอยู่กับความเป็นจริงว่าเรายังต้องใช้วัตถุ ยังต้องกิน ยังต้องใช้นู่นใช้นี่นะคะ
ครับครับ
ก็มันเป็นความจริงที่เราต้องมี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะบริหารจิตใจด้วย เข้าสู่ประเด็นที่ว่ามีก็ดี
แล้วไม่ทำ
ไม่มีก็ได้ นะคะต้องคอยบอกตัวเองอย่างนี้
อืม
เวลามีก็ดีเนี่ยก็หมายความว่า ก็ความเป็นจริงฉันก็ต้องมีอ่ะ
อาๆๆครับ
แต่พอบอกว่า ไม่มีก็ได้ ก็แสดงว่าของสิ่งนั้นมันสอนเราว่า พอนะ
อ
เวลามันเกิดความเสียหายเวลามันไม่มี
ืมครับครับครับ
อยู่ได้ไหม
อา
ถ้าอยู่ไม่ได้แสดงว่า ไม่มีทักษะของการสร้างความสุขนะ
อืม
เสี่ยงนะ เสี่ยงเสี่ยงเพราะทุกวันต้องเจอเรื่องราวแบบนี้
ครับ
ไม่ว่าเจอบุคคลที่เรารักเจอบุคคลที่เราชอบพึงพอใจ
อื มๆๆ
เจอข้าวของ
ที่ชอบและพอใจเหมือนกัน
ที่ชอบและพอใจ นะคะ
ครับ
ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ชอบและไม่พอใจแต่บอกว่า
อื ม
มี ก็ดี นะคะ
ไม่มี
ถึงเวลาไม่มี
ก็อยู่ได้
สอนใจตัวเองว่าต้องก็ได้
อืม
อันนี้เป็นทักษะของการสร้างความสุข ต้องปรงไม่มีอะไรเที่ยงแท้
ครับ
แน่นอนอยู่ในชีวิตของเรา มีแต่จิตของเรานะคะที่จะต้องทำให้จิตของเราเนี่ยเที่ยง แล้วก็มีความเสถียร
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไร เป็นวิธีการที่ดีเป็นกิจที่ดีเท่าเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
ที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยอยู่ในความเสถียรในความนิ่ง
ครับ
ในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรมันถึงจะมีความสุข
ครับ
และเราจะได้ใช้ความสุขเนี่ย สร้าง สิ่งที่เป็นวิธีการในการแก้ปัญหาในการเยียวยาชีวิต
อืม
ในบางช่วงบางตอนของชีวิตนะคะที่เราจะต้องเคารพความเป็นจริงว่า มันมีกระทบกระเทือน มันมีสิ่งที่เข้ามากระแทก
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะกระแทกตัวเองต่อไปไหมงั้น
อืม
คำพูดที่เราจะต้องจำว่าปัญหาแก้ด้วยความสุข
ครับ
สอนให้เราปฏิบัติธรรม
ครับ
สอนให้เราเนี่ยเริ่มที่จะฝึกจิตของตนเองเนี่ย ให้มีสมาธิ สมาธิ ลงลึกระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะเราก็สว่างระดับหนึ่ง
อืม
และสมาธิที่ลงลึก จนถึงจิตวิญญาณเนี่ย ก็จะทำให้เราสว่างถึงวิญญาณหมายถึงสว่างในเรื่องเวรกรรมด้วย ซึ่งมีความจำเป็นเพราะชีวิตของเราเกิดแต่เวรกรรม
อืมคุณผู้ชมผมชอบอยู่คำที่อาจารย์พูดผมไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งเคยได้ยินในรายการวันนี้ ทักษะในการสร้างความสุข
ค่ะ
มันเป็นยากมากนะอาจารย์
ค่ะ
เพราะคนเราถ้าบอกทุกข์เนี่ยจะอยู่กับความทุกข์ฉันจะต้องแบบระทวยฉันจะต้องตายแน่ๆเลยใน3วันนี้เพราะฉันทุกข์เหลือเกิน เพราะคุณไม่มีทักษะในการสร้างความสุข
ค่ะ
โอ้โหผมชอบคำนี้มากเลยครับอาจารย์วาสนาครับขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วาสนาศรีโสภาขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและก่อนจากการวันนี้นะครับมีสกู๊ปดีๆนะครับคุณผู้ชมครับจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่ตั้งแห่งใหม่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ณ บ้านเลขที่ 248 หมู่ที่ 1 ถนนศาลายานครชัยศรี ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในเนื้อที่ 180 ไร่ ได้เปิดสอนตามหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆ ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และบัณฑิตวิทยาลัย ใน 4 คณะได้แก่ 1. คณะศาสนาและปรัชญา 2. คณะมนุษยศาสตร์ 3. คณะสังคมศาสตร์ 4. คณะศึกษาศาสตร์ เปิดการเรียนการสอนในภูมิภาคอีก 7 วิทยาเขต และ 3 วิทยาลัย ปรัชญามหาวิทยาลัย ความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ช่วงแสงธรรมส่องโลก โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
มองคือเห็น เห็นได้เพราะดู ดูได้เพราะตา ตานอกคือในตา ตาในคือตาปัญญา บัดนี้เราทั้งหลาย เป็นผู้ มองเห็น ไกล ก็คือมองเห็นประโยชน์ ประโยชน์นำความสุขมาให้ ก็คือความสุขได้ทันที สุขจากการมีทรัพย์ สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ สุขจากการไม่เป็นหนี้ใคร หน้าที่การงานที่เข้มแข็งและสุจริต นี่คือความสุขที่สัมผัสได้ในขณะนี้ แต่ถ้าหากมองเห็นความสุขอนันต์ ก็คือพูนด้วย ศรัทธา พูนด้วยความขยัน เอาการเอาธุระ เสียสละ และสำคัญที่สุดคือมีปัญญา นำความร่มเย็นมาสุข นั้นมีปัญญาเป็นองค์ครอง ทำให้ความสุขอย่างแท้จริง คิดบวกหรือจะคิดคูณ เป็นการคูณทวีนำความร่มเย็นมาสุขแก่ตน และความสุขที่แท้จริง